สวัสดีนักเรียนนะครับวันนี้ครูก็จะมาเฉลยโจทย์ วิชาคณิตศาสตร์ม ห้า พื้นฐานนะครับในหนังสือเรียนนะ หน้า สามสิบสาม แบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสาม ข้อ สิบเอ็ด นะครับ มาดูกันนะครับ เขาบอกว่าบริษัทแห่งหนึ่งเนี่ยกำหนดเงินเดือนเริ่มต้น สำหรับพนักงานวุฒิปริญญาตรี หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท นะครับ อันนี้เป็นเงิน เริ่มต้นนะคือเงินสตาร์ทนะ โดยเงินเดือน ที่ เขาได้เนี่ยจะมีการเพิ่มขึ้นร้อยละเจ็ดต่อปี นะก็คือพูดง่ายๆคือเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปีละ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพิ่มปีละ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ และเงินเดือนสูงสุดที่พนักงานวุฒิปริญญาตรีจะได้รับก็คือ แปดหมื่น บาท ก็คือทำไปเลยนะ กี่ปีไม่รู้ล่ะแต่ล็อกไว้ว่าเงินเดือนสูงสุดเนี่ยให้อยู่ที่ แปดหมื่น บาท นะครับ เขาบอกว่าถ้าสายธารนะสายธารก็เป็นตัวละคร นะในที่นี้นะ มีวุฒิ ปริญญาตรีและเริ่มทำงานที่บริษัทแห่งนี้ เมื่ออายุ ยี่สิบสี่ ปี นะจงหาว่า นะครับ หนึ่ง เมื่อสายธารอายุ สามสิบ ปี เขาจะรับเงินเดือนเท่าไหร่ นะ สอง สายธารต้องทำงานกี่ปีจึงจะได้รับเงินเดือนเกิน ห้าหมื่น บาท สาม สายธารจะได้รับเงินเดือนสูงสุดเมื่ออายุเท่าใด โอ้โหมาเป็นชุดเลยนะครับ อันนี้ เราก็จะ ค่อยๆสรุปประเด็นนะ ออกไปนะครับเดี๋ยวจะงงนะเดี๋ยวครูสรุป ตรงนี้ให้สั้นๆกระทัดรัด ได้ใจความก่อนนะ ก็คือเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ไปตันที่ แปดหมื่น แต่ระหว่างนี้จะมีเงินเดือนเพิ่มขึ้นร้อยละเจ็ดหรือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับแต่ว่าเจ้าสายธารเนี่ย เขาเริ่มทำงานเมื่ออายุ ยี่สิบสี่ ปี นะสตาร์ทเนี่ยอายุ ยี่สิบสี่ ปี นะครับ คำถามข้อแรกคือว่าเมื่อสายธารอายุ สามสิบ ปีเนี่ย เขาจะได้รับเงินเดือนเท่าใดนะครับ อ่ะโอเคข้อหนึ่งมาดูกันนะครับ ครูก็ขออนุญาตใช้แผนภาพนิดนึงนะครับเพื่อให้มันง่ายมองง่ายนะครับ ก็เริ่มต้นตรงนี้ก่อนนะครับ เริ่มต้นตรงนี้ก่อนนะ หมื่นแปดพัน เป็นเงินเดือนเริ่มต้น นะแล้วก็อายุยี่สิบสี่ปีนะเป็นอายุที่เขา เริ่มงานนะครับ ทีนี้โจทย์เนี่ย เขามุ่งประเด็นก็คือว่า เขา อยากรู้ว่าเมื่อสายทานเนี่ยอายุสามสิบปีนะนี่ครูก็มาเขียนไปเลยสามสิบปีตรงนี้นี่คืออายุนะ สามสิบปีนะครับ กรอบสีเขียวก็คือเงินเดือนที่เขาได้รับเมื่ออายุสามสิบปีซึ่งโจทย์ถามเห็นไหมจะได้รับเงินเดือนเท่าไหร่ ครูก็ตีกรอบเขียวไว้ก็คือเป็นกรอบที่ เมื่อเขาอายุสามสิบปีเขาจะได้รับเงินเดือนเท่านี้ตามกรอบเขียวเนี่ยนะ แล้ว แปดหมื่น เนี่ยก็คือ เงินเดือนที่ สูงสุดที่เขาจะได้รับนะซึ่งเราไม่รู้ว่าอายุเท่าไหร่เราไม่ต้องสนใจเราตรงนี้ก่อน นะ แล้วก็ตรงนี้ครูก็เขียนว่าเงินเดือนเพิ่มขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีมันมีการทำให้เป็น slope นิดนึงให้รู้ว่ามันพุ่งขึ้นไปนะ โอเค ทีนี้ เราก็มาสรุปนี้ก่อน N คืออะไร N ก็คือจำนวนปีที่เขาทำงานนะอายุยี่สิบสี่ไปจนถึงสามสิบก็คือเขาทำทำงานไปหกปีถูกป่ะอันนี้ก็ โอเคนะเป็นค่า N P ก็คือเงิน เงินเริ่มต้นนะนี่นี่ เริ่มต้นก็คือ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับก็มาแทนตรงนี้ R R คืออะไรก็คือ I ส่วน หนึ่งร้อยนะเท่ากับเจ็ดส่วนร้อย เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด นะ ก็เป็นอัตรา เงินเดือนที่เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ นะจากสูตรนะ จากสูตร เงินรวม นี่ตรงนี้นะเงินรวม เงินรวมหรือเงินเดือนที่เขาได้รับเมื่ออายุสามสิบปีเนี่ย ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทคูณกับหนึ่งบวก ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด นะก็ได้มาจากตรงนี้นะแทนลงไปพั่วลงไปนะปิดวงเล็บทั้งหมดกำลังหก หกก็มาจาก จำนวนปีที่เขาทำงานคือหกตรงนี้ อ่า อันนี้ก็เอามาจากหน้ายี่สิบเจ็ดนะในหนังสือเรียนนั่นเองนะครับ นี่เราไปดูนะ ก็คิดเลขออกมาก็จะได้ หนึ่งหมื่นแปดพัน คูณกับ อะไรล่ะหนึ่งบวก ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ทั้งหมดกำลังหกเนี่ยก็จะออกมาเป็น สองหมื่นเจ็ดพันสิบสาม บาทสิบห้าสตางค์นั่นเองนะครับอันนี้ก็สรุปเลยก็คือสายทานเมื่อเขาอายุสามสิบปีเขาก็จะรับเงินเดือนเท่านี้นะ จริงๆแล้วมันก็เป็นสูตรเดียวกับการคิดอัตราดอกเบี้ยนั่นแหละนักเรียนเหมือนกันนะสูตรเดียวกันนะครับ แค่เปลี่ยนตัวละครจาก อ ดอกเบี้ย เป็นการทำงานนั่นเอง โอเคนะครับเอาละมาดูข้อสองกัน เขาบอกว่าสายธารต้องทำงานกี่ปีจึงจะรับเงินเดือนเนี่ยเกิน นักเรียนดูนะครับเกินนะ ห้าหมื่น บาท คำว่าเกินก็คือแสดงว่า ห้าหมื่น ไม่ได้นะต้องเกินไปนิดนึงนะครับถึงจะเรียกว่าเกิน นะครับเอาละเรามาดูกัน แต่โจทย์อ่ะเดี๋ยวโจทย์ถามว่าต้องทำงานกี่ปี นะก็คือเกี่ยวกับ n นะนะ ถูกปะ มาดูนะครับ อันนี้ก็เป็นแผนภาพนะซึ่งครูเอามาเขียนง่ายๆนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน ก็ยังคงเป็นเงินเดือนสตาร์ทนะยี่สิบสี่ปีก็เป็นอายุสตาร์ท นะครับ เงินเดือนเพิ่มขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีอันนี้ก็เป็นอัตราอัตราเงินเดือนที่เขาเพิ่มนะอันนี้ก็ตายตัวอยู่แล้ว ถูกไหม ทีนี้ ห้าหมื่น เนี่ย เป็นเงินเดือน นะเป็นเงินเดือนนี่ เป็นเงินเดือน ซึ่งทำงานไปกี่ปีไม่รู้แล้วแต่แต่ได้รับเงินเดือนเนี่ยเกิน ห้าหมื่น บาทครูก็เอา ห้าหมื่น มาตั้งก่อนนะ แต่ตัวสีฟ้ากรอบสีฟ้าเนี่ยจะเป็น อายุกี่ปีนะซึ่งโจทย์ถามโอเคป่ะ เพราะเราต้องหา n ก่อนเป้าหมายนะหา n ก่อนว่าเท่าไหร่ แต่ n เนี่ยมันเป็นจำนวนปีที่เขาทำงานนะไม่ใช่คำตอบนะ สมมุติว่าสมมุติเฉยๆนะว่า n เป็นเป็นแปดแล้วกันนะสมมุตินะเป็นแปด n เป็นแปดเราคิดได้ n เป็นแปดก็เอายี่สิบสี่ไปบวกแปดเป็นสามสิบสองแสดงว่าอายุของเขานี่คือสามสิบสองปีเมื่อเมื่อเมื่อ เมื่อสองปีเนี่ยก็จะมีเงินเดือนเนี่ยอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทนะอันนี้อันนี้อันนี้เป็นตัวอย่างนะอันนี้ก็ต้องหา n ก่อนนะครับ เอาละเงินรวม ห้าหมื่น บาทแล้วเรียนคิด ห้าหมื่น ไปก่อนนะเดี๋ยวเกินไปนิดนึงเดี๋ยวค่อยว่ากัน P คืออะไร P คือเงินต้น เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เงินต้นเงินเงินเงินเดือนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นแปดพัน นะอันนี้ก็เหมือนเดิม R ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด นะครูไปไวนิดนึงนะแทนค่าไปในสูตรเลยนะครับ ห้าหมื่น ก็คือ เงินเดือน นะ ที่เขาทำงานไป ที่เขาทำงานไป N ปีอะนะ ยังไม่รู้กี่ปี หนึ่งหมื่นแปดพัน ก็คือเงินเริ่มต้นนะสตาร์ทเงินเดือนเริ่มต้นเปิดวงเล็บหนึ่งบวก R ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด นะทั้งหมดกำลัง n นี่ตัวเนี้ย เราต้องหาตัวเนี้ย ให้ได้ว่าเท่าไหร่ เอาละ ก็ ค่อนข้างลำบากนิดนึงนักเรียน เพราะว่า n เนี่ยมันเป็นเลขชี้กำลัง เราต้องใช้ความรู้เรื่องล็อกด้วยนะครับ เอาละเดี๋ยวค่อยๆไปนะ เพราะฉะนั้นหนึ่งบวก ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ทั้งหมดกำลัง n นะ ก็จะมีค่าเท่ากับ ห้าหมื่น หารด้วย หนึ่งหมื่นแปดพัน นะนี่ได้บรรทัดนี้มาก่อน ไม่งงนะ เอาละหนึ่งบวกด้วย ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ก็คือ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด กำลัง n นะ ก็มีค่าเท่ากับตัวนี้ นะก้อนนี้ ห้าหมื่น หารด้วย หนึ่งหมื่นแปดพัน ก็ได้ สองจุดเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปด นะ สองจุดเจ็ดเจ็ดแปด โอเค นี่ n เป็นเลขชี้กำลัง เราต้องทำให้เลขชี้กำลังตกลงมาโดยการ take log แล้วต้อง take log ฐาน หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด ด้วย เพราะถ้าเรา take log ฐานอื่นเนี่ย ไม่ได้นะ take log ฐาน หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด เข้าไปนะครับ ก็จะได้เป็น n log หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด เท่ากับ log สองจุดเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปด นะครับ เพราะนั้น n ก็มีค่าเท่ากับ log สองจุดเจ็ดเจ็ดแปด หารด้วย log หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด นะครับ ซึ่งกดคิดเลขออกมาก็จะได้ค่าเท่ากับ n เท่ากับ สิบห้าจุดหนึ่งศูนย์ศูนย์สอง เราไปกดคิดเลขดูนะ นะครับ ซึ่ง n ต้องมีค่าเท่ากับ สิบห้าจุดหนึ่งศูนย์ศูนย์สอง เขาจึงจะมีเงินเดือน ห้าหมื่น เป๊ะพอดีณปีที่ n แต่เนื่องจากไม่ได้ นะครับ มัน มัน ถ้าเป็น สิบห้าจุดหนึ่ง เนี่ย มันเป็นอะไรล่ะ มันเป็นทศนิยม อ่า นักเรียนก็ต้องปัด ปัดขึ้นก็ประมาณเลยนะ n ก็ประมาณ สิบหก ปีแล้วกัน ถึงจะมีเงินเดือนเกิน ห้าหมื่น บาทนะครับ เข้าใจไหม ครับ ดังนั้นสายทานเนี่ยก็ต้องทำงาน สิบหก ปี ถึงจะได้รับเงินเดือนเกิน ห้าหมื่น บาท นะ เข้าใจนะ คือถ้าทำงาน สิบห้า ปีเนี่ยมันไม่ถึง ถ้า สิบห้าจุดหนึ่งศูนย์ศูนย์สอง ก็คือพอดี ห้าหมื่น ประมาณนั้นแหละ แต่ถ้าเราต้องทำงานเนี่ย สิบหก ปี ซึ่งโจทย์เนี่ย ข้อนี้ต้องการ ให้เรียนตอบเป็นจำนวนเต็มแบบปีนะ คือ สิบหก ปี แต่เดี๋ยว แป๊บนึงนะ โอเค ข้อนี้ถาม ถาม สายทานทำงานกี่ปี อ๋อ โอเค ก็คือ สิบหก ปี เขาไม่ต้องการอายุครับ ทำงานกี่ปี โอเค เมื่อกี้ครูเข้าใจผิดไป เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ แป๊บนึง เออถูกแล้วทำงานกี่ปี นะ ถ้าจะตอบอายุก็จะตอบเท่าไหร่อ่ะเอาไปบวกสิบหกอีก ก็จะยี่สิบสี่บวกสิบหก ก็จะเป็น สี่สิบปีนะ ถึงจะเป็นสี่สิบปี นะแต่เขาไม่ได้ถามอายุเขาถามว่าอีกกี่ปี ถูกนะอ่ะโอเคเข้าใจตรงแล้วนะก็คือตอบ ต้องทำงานสิบหกปีนะเขาไม่ได้ถามอายุถ้าก็ถามอายุว่าอายุเท่าไหร่เมื่อเมื่อ สายธารเนี่ยได้รับเงินเงินเดือนเกิน ห้าหมื่น ก็จะตอบ สี่สิบ นะครับ โอเคนะครับ เอาละมาดูข้อสาม เขาบอกสายธารจะได้รับเงินเดือนสูงสุดเมื่ออายุเท่าใดอ่าอันนี้ถามอายุละ นะครับถามอายุละ เพราะนั้นเราจะต้อง บวกแน่นอนข้อนี้เราต้องบวกแต่ว่าเดี๋ยวเราคิดจำนวนปีก่อนว่ากี่กี่ปีนะอันนี้ครูเขียนไว้แล้วนะ อยากรู้อายุเท่าใดจึงจะได้รับเงินเดือนสูงสุด ต้องคำนวณก่อนว่าอีกกี่ปีจึงจะได้รับเงินเดือนสูงสุด อ่าอีกกี่ปี นะครับแล้วเราไปบวกที่หลังข้อนี้คือต้องบวกละนะครับ n เท่ากับ ไม่รู้ p คือ หนึ่งหมื่นแปดพัน ตัวเดิม r คือ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด นะเงินรวมก็คือ แปดหมื่น โอเคป่ะ แทนค่าในสูตร แปดหมื่น เท่ากับ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะคูณด้วยหนึ่งบวก ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ทั้งหมดกำลัง n นะ เพราะเราจะได้ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด ทั้งหมดกำลัง n เท่ากับ แปดหมื่น หารด้วย หนึ่งหมื่นแปดพัน เพราะนั้น หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด กำลัง n ก็มีค่าเท่ากับตัวนี้ก็กดที่เรียกมานะได้เท่ากับ สี่จุดสี่สี่สี่ห้า นะก็ take log เหมือนเดิม take log ฐาน ศูนย์ เอ่อ take log ฐาน หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด ลงไปนะก็จะได้ n log หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด เท่ากับ log สี่จุดสี่สี่สี่ห้า นะครับก็ตวัด log หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด มาหารนะก็ได้อันนี้ นะครับ มันกดที่เลขมาก็ได้เท่าเท่ากับ n คือ ยี่สิบสองจุดศูนย์สี่หกเก้า ก็มีค่า ปัดไปเลยนะปัดไปเลยอันนี้ก็ ปัด ยี่สิบสอง จุดนิดๆให้เป็น ยี่สิบสาม ไปเลยนะครับ ก็สรุปว่าดังนั้นเมื่อผ่านไปประมาณ ยี่สิบสาม ปีเนี่ยสายธารก็จะได้รับเงินสูงสุด นะคือ แปดหมื่น บาท ครับ คือคือมันไม่อาจจะไม่เป๊ะนะคือมันประมาณเฉยๆ เมื่อสายทาน อายุนะนักเรียนก็บวกเข้าไปเหมือนที่ครูบอกเมื่อกี้ก็คือเอายี่สิบสี่บวกยี่สิบสาม นะครับก็จะได้ เท่ากับสี่สิบเจ็ดปี นั่นเองตรงนี้ก็ตอบสี่สิบเจ็ดปี โอเคนะครับสวัสดีครับ